สำหรับธุรกิจการชั่งบรรจุนะคะ มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของต้นทุนกำไรของลูกค้าเลยทีเดียว การที่เครื่องชั่งบรรจุเนี่ยสามารถทำความเร็วได้และให้ความแม่นยำได้เนี่ยก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมีนัยสำคัญต่อธุรกิจนี้เลย ยกตัวอย่างเช่น บริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัททำการบรรจุสินค้าขายส่งออกนะคะ ปรากฏว่าน้ำหนักที่ออกไปเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยเพียงแค่ x เปอร์เซ็นต์ทางผู้ตรวจสอบเนี่ยเขาสุ่มตรวจและดันเป็นแพ็คนั้นพอดี จึงทำให้เกิดการปฏิเสธการรับสินค้าและถูก cancel ยกล็อต นั่นคือเป็นที่มาว่าทำไมการชั่งบรรจุเนี่ยถึงมีความสำคัญนะคะ มันก็เป็นตัวหนึ่งนะคะในส่วนของ supply chain ที่ช่วยในเรื่องการประหยัดต้นทุนได้เลยค่ะ
ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์ของธุรกิจที่ทำสินค้าประเภทนี้คือเรื่องของ cost leadership ก็คือการลดต้นทุน รวมไปถึงเรื่องการบรรจุต่างๆ ความกังวลเรื่องของการปนเปื้อนนะครับการสัมผัสของมนุษย์ ก็เป็นเรื่องที่อาจจะทำให้การส่งสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศเนี่ยสำคัญมากขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นที่มาครับที่วันนี้เราอยากจะมารีวิวนะครับเจ้า TFFS นะครับหรือว่า Tubular Form-Fill-Seal นะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมประเภท Commodity อย่างที่เราว่านะครับเม็ดพลาสติกนะครับอาจจะเป็นพวก Wood Chip Fertilizer Baking Soda เคมีภัณฑ์ต่างๆ ต้องไม่พลาดรีวิวนี้ครับ
เราจะมาดูกันว่า TFFS มีอะไรกันบ้าง